ครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้อยู่กับ สวนเกษตรพันล้านอีกครั้งนะครับ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาดู เจ้าฝูงปลาตะเพียนแล้วก็ฝูงปลา กดเหลืองนะครับ ที่เราได้ปล่อยไประยะเวลาหนึ่งปีกว่านะครับ ที่เราไม่เคยได้เห็นพวกเขาได้ ลอยขึ้นมากินอาหารนะครับ ปลาเหล่านี้จะหากินในเวลากลางคืนนะครับ จะลอยมาเหนือน้ำนะครับ ซึ่ง เราจะต้อง ดูในช่วงเย็นๆนะครับ หรือช่วงมืดนะครับ เขาจะออกหากินนะครับ วันนี้เราได้ เปิดไฟนะครับ เพื่อล่อแมลงให้มานะครับ เรา ได้เจอกับพวกฝูง ปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็ฝูงปลา กดเหลืองนะครับ ฝูงปลา ต่างๆ พวกปลานิลปลาไหลนะครับ หลายๆพันตัวเลยครับที่มา ตอมกินอาหารนะครับ ปลากดนี่นับได้ประมาณเป็นร้อยๆตัวนะครับ เยอะมากเลยครับ